คุณผู้ชมครับวันนี้มีความคืบหน้านะครับในการดำเนินการก่อสร้างพระเมรุมาศครับรวมไปถึงสิ่งปลูกสร้างประกอบพระเมรุมาศในงานพระราชพิธี ถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับโดยวันนี้ทางรองนายกรัฐมนตรีครับพลเอกธนศักดิ์ ปฏิมาประกรณ์นะฮะก็ลงไปตรวจเยี่ยมความคืบหน้าของการก่อสร้างพระเมรุมาศครับเริ่มตั้งแต่ 9:15 น.นะครับพลเอกธนศักดิ์ ปฏิมาประกรณ์รองนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยคณะกรรมการฝ่ายจัดสร้างพระเมรุมาศครับเดินทางไปที่อาคารวิธานะสถาปกศาลาหรือว่าโรงขยายแบบณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงครับตรวจสอบการขยายแบบก่อสร้างพระเมรุมาศสิ่งปลูกสร้างประกอบพระเมรุมาศการขยายลายพระโกศจันทร์รวมไปถึงการบูรณะปฏิสังขรณ์ราชรถและพยานมาศงานศิลปกรรมและงานประณีตศิลป์ในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชโดยมีคุณวีระ โรจน์พจนรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม พร้อมกับคุณอนันต์ชูโชติอธิบดีกรมศิลปากรครับเป็นผู้ให้ข้อมูลแล้วก็เดินนำครับไปส่วนต่างๆทั้งบริเวณการก่อสร้างพระเมรุมาศซึ่งตอนนี้ครับได้ปรับพื้นที่เทปูนซีเมนต์บางส่วนแล้วรวมไปถึงบริเวณศาลาทรงธรรมก็มีการขึ้นโครงเหล็กและหล่อปูนซีเมนต์เป็นฐานรากเช่นเดียวกัน ทั้งนี้ครับบริเวณก่อสร้างก็จะมีกลุ่มอาคาร4หลังครับประกอบไปด้วยอาคารโรงขยายแบบสถาปัตยกรรมหรือว่าวิธานะสถาปกศาลาซึ่งขณะนี้มีเจ้าหน้าที่เริ่มดำเนินการในการขยายแบบพระเมรุมาศและส่วนประกอบต่างๆไปบ้างแล้วนะครับ
ครับและใกล้เคียงกันนั้นมีอาคารสำหรับการจัดสร้างพระโกศจันทร์ความคืบหน้านอกจากการออกแบบที่มีการขยายไปกว่า 60% แล้ว เจ้าหน้าที่อาสาสมัครชุดแรกกว่า 30 ชีวิตก็เข้ามาปฏิบัติหน้าที่ช่วยกันฉลุลวดลายตามแบบที่วางเอาไว้ มีอาคารเขียนสีแล้วก็ตกแต่งองค์ประกอบก็จัดแสดงแบบฉากบังเพลิงในงานพระราชพิธี ทางกรมศิลปากรเปิดเผยความคืบหน้าว่าลวดลายในฉากบังเพลิงเป็นความเชื่อตามคติพจน์แบบพราหมณ์ ประกอบด้วยเทพเทวดาพระนารายณ์จำนวน10 ปางดอกไม้มงคล พระปรมาภิไธยย่อพปรเป็นต้น รวมถึงอาคารปั้นหล่อประติมากรรมใช้ประดับตกแต่งพระเมรุมาศเสร็จสมบูรณ์แล้วครับเหลือเพียงการลงสีและก็ขยายแบบสร้างของจริงขึ้นมาเท่านั้น ส่วนการบูรณะปฏิสังขรณ์ราชรถและพระยานามาศในส่วนของงานประณีตคืบหน้าไปด้วยได้ด้วยดีครับมีเจ้าหน้าที่ในส่วนงานต่างๆทั้งการประดับกระจกลงยาทำความสะอาดทำอย่างต่อเนื่อง ทางพลเอกธนศักดิ์ให้ข้อมูลว่ารวมความคืบหน้าทั้งหมดนี้เท่าที่พิจารณาน่าพอใจ เชื่อว่าจะเป็นไปตามแผนหรืออาจจะล้ำหน้ากว่าแผนที่กำหนดด้วยซ้ำไปครับ
30เนี่ยผมเสร็จแน่ แต่เพียงแต่ว่า ยิ่งมีเวลาผมก็ขัดให้มันขึ้นเนี่ยทองให้ใสขึ้น แล้วก็ทุกท่านได้ไปดูแล้วว่าวันนี้อย่าง ฐานพระเมรุมาศเนี่ย เสร็จเรียบร้อยหมดละ ฐานของ พระที่นั่งทรงธรรม ผูกเหล็กหมดละ เป็นไปตามแผนแต่ว่า ล้ำหน้ากว่าแผน
ครับหลังจากนั้นทางรองนายกและคณะกรรมการฝ่ายจัดสร้างพระเมรุมาศเดินทางไปที่กรมสรรพาวุธทหารบกรับฟังการชี้แจงความคืบหน้าการดำเนินการในการบูรณปฏิสังขรณ์ราชรถราชยานพระยานมาศและการจัดสร้างราชรถปืนใหญ่ณกรมสรรพาวุธทหารบกทางกรมสรรพาวุธทหารบกได้จัดนิทรรศการจำลองแสดงกระบวนการสร้างราชรถปืนใหญ่การบูรณปฏิสังขรณ์ราชรถตอนนี้ความคืบหน้าในการซ่อมแซมก็อยู่ในขั้นการถอดแยกส่วนประกอบชิ้นส่วนการซ่อมการสร้างการผลิตการบำรุง ส่วนขบวนพระราชอิสริยยศพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มีการสร้างราชรถปืนใหญ่พระที่นั่งราเชนทรยานน้อยใหม่เพิ่มเติมโดยราชรถปืนใหญ่ได้อัญเชิญพระโกศพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชจากพระบรมมหาราชวังสู่พระเมรุมาศ และ เวียอุตราวัดรอบพระเมรุมาศที่มีการจัดสร้างขึ้นก็ออกแบบใหม่เขียนแบบโดยนายชนะโยธินอุปลักษณ์สำนักช่าง10หมู่ซึ่งดำเนินการจัดสร้างร่วมกันครับระหว่างกรมศิลปากรและกรมสรรพาวุธทหารบกยึดนำรูปแบบและลวดลายมาจากพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพและพระศพในเจ้านายทั้งสองพระองค์ครับ
ครับ
ราชรถปืนใหญ่ในการสร้างครั้งนี้ ก็ได้มีการศึกษาและก็ถ่ายรูปแบบมาจากราชรถปืนใหญ่ที่ทรง พระบรมโกศของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหา
เปิดได้ไหมหรือไม่ได้
อานันทมหิดลเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ลายบางส่วนได้มีการนำลวดลายของสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุรัตวงศ์ซึ่งพระองค์ได้ออกแบบราชรถปืนใหญ่ในคราวทรงพระบรมโกศของ
ไม่ได้ ได้ไหมหรือยาก
สมเด็จพระอนุชาธิราช เจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถกรมหลวงพิษณุโลกประชานาถอันนี้เอามาผสมกันในสอง
ได้ไหมถ้ายากก็ไม่เป็นไร
รูปแบบ ก็จะ ตามราชประเพณีเดิมคือของเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถกับของรัชกาลที่8มาผสมผสานกันนะครับ
นอกจากความคืบหน้าการก่อสร้างพระเมรุมาศนะครับในวันนี้เวลาประมาณ 19 นาฬิกาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดเทศกาลเย็นศิระเพราะพระบริบาลและเทศกาลพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติมีชีวิตและทรงเยี่ยมราษฎรที่มาเฝ้ารับเสด็จบริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงด้วยครับ
ครับ